ครับวันนี้ด้วยกับผมแอดมิชชั่นไฟ โอ้โหวันนี้มาแบบว่าหวานหวานซึ้งๆเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับเราก็จะมารีวิวนะครับเจ้า Fender นะครับ American Deluxe นะครับนะปี สองพันเก้า ตัวนี้เลยนะครับนี่เลยแบบพระเจ้าโจ๊กเลยนะครับมาดีมากๆอ่ะให้ดูนิดนึงนะ Deluxe นี่เสน่ห์ของ Deluxe เลยนะครับตรง nut นี่นี่นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอ่ะนี่เลยนะครับอ่ะนะครับวันนี้เรามารีวิวพร้อมกับ เจ้า MOOER นะ GE สองร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลยว่า JUMBOH GUITAR FIRE ตั้งเสียงอะไรไว้ให้บ้างนะใครที่ซื้อกับผมก็จะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับเราก็จะดำเนินการตั้งเสียงให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับโดยอุปกรณ์มืออาชีพหรือ Fender โอ้โห แจ๋วอย่างนี้นะครับอ่ะต้องจัดแล้วนะครับ ต่อมานะครับเป็นเสียงอะไรเอ่ย โอ้โห clean chorus โอ้โหแจ๋วจริงๆนะตัวนี้นะครับใช้ได้เลย ก็บอกแล้วไงครับว่าเรานำประสบการณ์บนเวทีการประกวดเวที backup เวทีโซโล่เดี่ยวนะ solo show มาใส่ไว้ให้ในนี้แล้วนอกจากนั้นไม่พอนะครับเรานำประสบการณ์จริงๆล้วนๆตรงนี้เลยข้างหน้าเรานี่เลยนะครับที่ท่านผู้ชมได้เห็นเห็นไหมครับเรามีแอมระดับโลกหรือระดับมืออาชีพหรือระดับศิลปินของประเทศไทยใช้กันเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น sound ที่ได้นะครับมันจึงมาจากเหล่านี้เพราะฉะนั้นหูผมเนี่ยจะต้องฟัง sound จากพวกนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเชื่อถือได้เลยว่า sound ที่คุณได้ไปแน่นอนครับนะคุณได้เป็นของแถมระดับเขาเรียกว่าระดับพรีเมียมเลยนะครับของแถมที่คุณหามานานนะครับนะมันมันพิเศษตรงนี้นะครับผมยังถึงบอกว่า แต่ละคลิปผมจะพูดเสมอว่าคุณซื้อกับใครเนี่ยก็ได้ทั้งนั้น แต่ถ้าซื้อกับผมเนี่ยคุณได้เหมือนตั๋วเครื่องบินระดับ First Class ไปเลยนะครับ ไม่ต้องนั่งระดับประชาชนทั่วไปไม่ใช่นะครับระดับ First Class ต้องมีการนวดต้องมีการนู่นนี่นั่นโอ้โหคือมันพิเศษนะครับแต่ผมจะพูดให้ฟังเลยพิเศษเลยนะครับอ่ะต่อมานะครับเป็นอะไรเอ่ย โอ้โห นี่นะครับ นี่คือนะตั้งเสียงให้แบบนี้เลยอ่ะต่อมาอีกเป็นเสียงอะไรเอ่ย ผมก็จะตั้งเสียงให้หลายๆเสียงนะครับเผื่อคุณเอาไปใช้งานในเสียงที่คุณชอบนะครับคุณก็เอาไป save ใน preset ใหม่ของคุณได้เห็นไหมครับอ่านะครับอันนี้ก็เป็นแบบว่าอ่าแตกแบบสไตล์ Marshall เห็นไหมครับประมาณนี้ อ่าเห็นไหมครับประมาณนี้เลยเห็นไหมครับเราก็เรียกว่าอะไรอ่ะตั้งแบบมืออาชีพนะไม่ต้องห่วงนะครับอ่ะต่อมาเป็นเสียงโซโล่บ้าง เห็นไหมก็มีเสียง delay reverb เลยช้าๆนวลๆเลย ใครอยากได้เสียงอะไรยังไงก็สามารถจะบอกกันเพิ่มเติมได้เลยนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับอ่ะก็จัดไปนะใครอยากได้อะไรยังไงก็ บอกได้เลยนะครับเสียงแบบไหนอะไรยังไงนะครับหรือว่าต้องการจะซื้อหาเอฟเฟกต์กีตาร์นะครับอยู่นะครับเอ๊ะกำลังเลือกร้านอยู่นะครับเอ๊ะจะร้านไหนดีวะร้านที่เขาไม่หลอกร้านที่เขามีของจริงเชิญร้าน JUMBOH GUITAR FIRE ได้เลยนะครับมีของจริงมีของชัวร์ส่งจริงล้านเปอร์เซ็นต์รีวิวกันให้เห็นเห็นแบบนี้นะครับมีที่นี่เลยนะครับชัดเจนสุดๆนะทุกปุ่มจะกดได้หมดนะครับแต่ขออนุญาตเบา volume นะกดให้ดู มันไกลมากๆเดี๋ยวจะซูมให้ดู อ่ะโอเคครับผมนะเดี๋ยวนี่เลยเห็นไหมครับ ซื้อกับผมก็ไม่ต้องห่วงครับนี่เลยเห็นไหม นี่ครับคือมีของจริงคือเห็นหมดอ่ะเห็นไหม เห็นทุกการรีวิวนะครับอ่ะ play อ่ะปุ่ม save อ่ะ save ได้นะถ้าเราไม่ save เราก็กด play ไป system กดได้หมดเห็นครับทุกอย่างเนี่ยมันกดได้หมด Channel กดได้หมดนะครับอ่า Control กดได้หมดนะครับ อี เอ็กซ์ พี ก็กดได้เห็นไหมครับ นี่ครับปุ่มต่างๆเหล่านี้กดได้ทุกปุ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครที่ซื้อของกับผมเนี่ยก็จะรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่า คือมีของจริงมีของชัวร์นะครับแล้วก็สามารถจะ test ให้ดูได้เลยนี่นี่นะครับนี่คือจุดขายของ JUMBOH GUITAR FIRE เลยนะครับเรียกว่า หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบในการรีวิวของผมเพราะว่าผมเป็นคนค่อนข้างจะพูดจริงทำจริงแล้วก็ชัดเจนแล้วก็พูดจริงแล้วก็ทำได้ด้วยนะไม่ใช่แบบว่า พูดไปเรื่อยแต่ทำไม่ได้ทำเสียงไม่ได้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับแต่ว่าผมว่าคือ เขาเรียกว่าอะไรอะ ประสบการณ์เหล่านั้นนะผมผ่านมาค่อนข้างเยอะอะไรอย่างนี้เนาะเออก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะครับ อ่าโอเคจัดไปใครอยากได้ MOOER GE-200 จัดไปครับผมนะซื้อขายแลก turn ได้ด้วยจัดไปครับ